สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิมาแนะนำตู้เชื่อม 2 in 1 MIG MMA เชื่อมได้ทั้ง 2 ระบบ เชื่อมได้ทั้งทูบธรรมดา และก็ลวดฟลักซ์คอร์ ที่สำคัญบ่ต้องใช้แก๊สให้ยุ่งยาก มาเบิ่งแนวเชื่อมกันครับผมว่าใส่ดีซ้ำใด
นี่แหละครับพี่น้อง เครื่องเชื่อม Eurox 2 in 1 เชื่อมได้ 2 ระบบ แบบ manual และก็แบบลวดฟลักซ์คอร์ พี่น้องบ่ต้องง้อแก๊สอีกแล้ว เชื่อมง่ายใส่งานเร็ว ฮอยเชื่อมของเพิ่นนี่เนียนงาม ที่สำคัญพูดนะพี่น้อง เพิ่นแถมลวดฟลักซ์คอร์มานำในตัวเครื่องอีกต่างหาก นี่ละเขาเรียกว่า Eurox เพื่อนแท้ช่าง ครับผม